หายไปแล้ว ห้าแสน บาท กับ Toyota Cross รุ่นท็อปสุดแพงสุดก็คือ Hybrid Premium Safety รถยนต์คันนี้ออกจากโชว์รูม Toyota เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ warranty จึงเหลือยาวๆจนถึงปลายปี สองห้าหกแปด ทีเดียว คันอื่นผมไม่ทราบแต่คันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าขับดีจริงๆ ประหยัดนุ่มนวล ส่วนระบบความปลอดภัยให้มาเทียบเท่ากับรถยุโรปดีๆเลย ไล่ตั้งแต่กุญแจระบบ keyless จับปุ๊บ เปิดปั๊บ Blind Spot เตือนจุดอับที่สายตาที่กระจกมองข้าง Lane Keep รักษาตัวรถให้อยู่ในเลน Adaptive Brake Cruise Control ขับตามคันหน้า เบรกตามคันหน้า กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หลังคาสลูป เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ประหยัดนุ่มนวลและปลอดภัยมากๆ รถยนต์คันนี้ใช้ไปเพียงแค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาที่ผมจำหน่ายนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ